สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห คนเยอะมากเลยครับ
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหม
เป็นไงบ้างครับวันนี้
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเหรอครับ
ตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นมากก็ได้ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้นะครับเรียกว่าเป็นวันเปิดตัวอัลบั้ม
อ่ะ ครับ
ครับ
นะครับอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกของกัน
อืม
ถูกต้องครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากครับ
ครับผม
ครับ
เพราะว่า <laughs> คือแบบ ต้องบอกว่าแบบเหมือนกับว่าชีคือเราไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ครับ แล้วก็แล้วก็พอเหมือนกับว่าอย่างแรกคือดีใจที่วันนี้เนี่ยมีเพลงสิบเพลงเป็นของตัวเองแล้วเย้
อ่า
ก็เมื่อก่อนนี้ร้องแต่เพลงคนอื่นเงี้ยแล้วก็
นะครับ
ครับ
พอวันนี้เนี่ย เรามีเพลงให้คนอื่นร้องก็ดีใจแล้ว
ครับ อ่า
ครับผม
<laughs> ครับ
คือตื่นเต้นที่ว่าไม่เคยร้องเพลงบนเรือหรือว่าไงครับ
ด้วยด้วยด้วยครับ
ด้วยโอ้โห
ด้วยครับวันนี้ก็บรรยากาศนี่อบอุ่นมากนะครับแฟน
พี่ป
แฟนๆเยอะมากเลย
พี่ป๋อนี่ไม่รู้เนี่ยปกติกันเขาร้องบนเครื่องบิน
เอาเหรอ เครื่องบินเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับเป็นดาวเป็นดาวเดอะสตาร์โอ
บนปีกเลยไหม อ๋อโอ้้โหร้องสูงขนาดนั้น
ครับ
อ่ะฮะแล้วอัลบั้ม
ใช่
ครับผม
นี้นะครับกันนี่มีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มไงบ้างครับ
ครับ อ๋อแน่นอนครับก็ทุกเพลงเป็นเสียงของกันครับ
สุดยอดจริง
สุดยอดนะเอาขอเสียงปรบมือเลยครับ
สุดยอดจริง
ขอบคุณครับ
ได้ร่วมดีไซน์การร้องด้วยใช่ไหม
ก็ ใช่ดีใจการร้องด้วยแล้วก็แล้วก็อย่างที่บอกว่าคือในบ้านเดอะสตาร์เนี่ยก็ได้ถ่ายทอดความเป็นไทยในเพลงอย่างเช่นน้ำตาแสงใต้แล้วก็กับ
ครับผม ครับ
อืม
คุณพ่อนี่หยาดเพชรนี่นะครับก็
ครับ
นี่นะเรียกว่าเป็นหนุ่มที่เป็นนักร้องที่มีเอกลักษณ์นะครับเพราะเดี๋ยวนี้เคป๊อปอะไรกัน
ใช่ ถูกครับ เอามาแบบอะไรเนี่ยแบบเออเต้นเต้นนะ
ไม่ไม่คุณอะคุณอะไร
อ่า
อ๋ออ๋อขอโทษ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 
ครับผม
ครับ
มาเคป๊อปเคป๊อปนี่
อ่ะ T-Pop
T-Pop เลย
ทีป๊อป
เป็นไทยไปเลย
ไทยสไตล์
ใช่ครับ
อ่าฮะ
นะครับแล้วในเนื้อหาของอัลบั้มนี้เนี่ยรวมๆแล้วเป็นยังไงครับ อกหักรักคุดหรือว่าแบบสนุกสนานหรือว่า
มีรักคุดเลยครับต่อนะ รักคุดนี่ผมไม่เคยเจอเลยครับ
โดยรวมๆแล้วเหรอครับ
ครับ
อือฮึ
เอ่อกลางๆครับเพราะว่าเพราะว่าเพลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบ
ครับ
อ่าอกหักก็มีนะครับ
ครับ
ครับ
เหงาๆเศร้าๆก็มีแต่ว่า มามีเพลงกันเองเนี่ยครับที่มากลบเกลื่อนทุกอย่าง
อ่าพูดถึงเพลงกันเองดีกว่าครับเพลงกันเองนี่กันนี่มีท่าตรงท่าเต้นด้วยนะ
เย้ ครับ ครับมีครับ
ปกติเราเห็นเนี่ยมานิ่งๆ
ใช่ผมเห็นการนี้ปกติจะโชว์พลังเสียง
อืม อ่ะ
ใช่ครับ
จะโชว์พลังเสียงแล้วก็ร้องเพลงนิ่งๆ
ครับ
ใช่
แล้วใช้ inner ตกเข้าไป
อ่ะนี่คืออะไรนี่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่
คือเรียก
inner inner
เรียกง่ายๆว่ายืนเป็นตอไม้อันหนึ่งบนเวที
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขาตรงกับเต้นแล้วเพลงกันเองใช่ผมไปดูมานอกจากเต้นนี่มันจิ๊กโก๋จีบสาวจีบขี่
เอาเหรอมีท่าเต้นด้วยเหรอ
คือใช่ครับ
จักรยานมองหน้ากันเนาะ
จะบอกว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิด
โอ้โห
นะฮะ
เป็นไงครับตั้งแต่
เกิดมาคู่กับการเต้น
อยู่ในท้องแม่เนี่ยนะครับ
ครับ
แม่แม่แบบปวดท้องมาก
อ่ะ
แล้วแบบเฮ้ยไปหาหมอหมอเขาเรียกอะไรนะอัลตราซาวด์
อุลตราสาวอัลตราสาวอัลตราสาว
อัลตราซาวด์อัลตรา
อุลตรา
อัลตราสาว
ซาวด์เลยล่ะ
ซาวด์แล้วมันอุลตร้าแมนแล้วคุณเออโอ้
อัลตราซาวด์แล้วแบบ popping ในท้องแม่
ครับผม
ในท้องแม่
คุณแม่มาด้วยนะครับวันนี้คุณแม่มาด้วยนะครับ
ช้อปปิ้งเลยทีเดียว
คุณแม่มาด้วยผมล้อเล่นครับ
อ่าฮะ
มาเข้าเรื่องกันดีกว่า
โอเค
ครับผม
เราไร้สาระมานานแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
อ่าฮะ
ก็จริงๆแล้วเป็นคนขี้อายมากครับก็เลยแบบ
กันกับการเต้นเป็นยังไงบ้าง
อืม
ต้องต้องเรียนมากขึ้นเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ่า
ใช่ครับ
วันนี้จะได้เห็นไหมครับ
ครับ
ไม่เห็นครับไม่เห็น
ในเพลงในเพลงกันเองเนี่ยมีภาษาแบบภาษาสุพรรณด้วย
ครับ
อ่า
อ่า
ครับ
วันนี้เราอยากให้การทักทายเพื่อนๆเป็นภาษาสุพรรณได้ไหมครับ
ได้ครับก็จริงๆเนี่ยวันนี้ก็แบบดีใจมากนะครับ <laughs> ข้ามอะไรครับ
ครับ
ผมไม่ใช่ตลกนะครับผมเป็นนักร้องครับ
ไม่ธรรมดาจริงนะหนุ่มคนนี้
ไม่ธรรมดานะครับหนุ่มคนนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราส่งเวทีต่อให้เขาเลยนะ
ถูกครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราส่งเวทีให้กับเกินเดอะสตาร์ครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าเรือเนี่ยใกล้จะถึงฝั่งแล้วนะครับ <laughs> ไปฟังเพลงแรกดีกว่าครับหวังดี